สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกหญ้าน้ำพุมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้สีขาวสวยเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ30เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เรียงเส้นริบบิ้นทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้วเราก็วัดลงไปนะคะที่ความยาว9เซนติเมตร9เซนติเมตรนะคะแล้วพับลงไปค่ะ เอาปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนค่ะ จับเส้นที่1เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนนะคะ ต่อมา เอาเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะเส้นที่3เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่4ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะชี้มาทางขวาดึงออกมาค่ะ เอามือกดลงไปที่ฐานให้แน่นๆนะคะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่อยู่ทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นที่อยู่นะคะข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นที่อยู่ทางซ้ายนะคะ สอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เส้นที่ชี้ขึ้นด้านบน เรานำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐาน ดึงปลายริบบิ้นออกมา ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานขึ้นไป พับริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา นะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้น พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย นะคะเรานำกลับมาทางขวามือ เสร็จแล้วนะคะ ม้วนเข้ามาด้านในนะคะ เนี่ยค่ะม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านใน แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นที่เราทำหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะทะลุออกด้านล่าง นี่นะคะปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นเส้นที่2ที่เราจะทำคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ไปทางซ้ายนะคะ เอาเส้นนี้หลบ ก่อนที่จะทำก็ดึงนะคะให้กระชับนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายนะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับมานะคะทางขวา หลังจากนั้น ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นที่เราจะทำให้ชี้มาทางซ้ายจับขึ้นมาด้านบนนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ เราสอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายให้หันปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายค่ะ จับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย นำกลับมาทางขวา แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะ กลีบดอกที่2นะคะชั้นที่2ก็คือกลีบนี้ค่ะ ก็พับเส้นริบบิ้นนะคะเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนพับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางซ้าย เรานำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วสอดลงไปที่กลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกมาด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นต่อมาจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางซ้าย เรานำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา หลังจากนั้น ปลายริบบิ้น ให้จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย เรานำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย นำกลับมาทางขวา พับตรงปลายเส้นริบบิ้นกลับลงมา แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ